กลับมาช่วงบ่ายกับกิจกรรม Treasure Hunt หลังจากได้กินไอติมดอกกุหลาบชื่อดังของฝรั่งเศสไปสงสัยสมาชิกแต่ละคนจะเริ่มตาปลือกันซะแล้ว เพราะนี่เดินหาฐานถัดไปกันไม่เจอเลยทีเดียว เดินวนไปวนมาอยู่หลายรอบ ซึ่งในฐานของ วี อาร์ History จะเป็นการดูวิดีโอภาพเสมือนจริง ที่เล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเมือง Carcassonne เช่น เมืองมีความสำคัญในช่วงสงครามครูเสดได้อย่างไร ทำไมเมืองถึงมีกำแพงเมืองถึงสองชั้น และชื่อ Carcassonne มีความหมายว่าอะไร วิดีโอจะใช้เวลาประมาณ สิบ นาที หลังจากนั้นทุกคนในทีมจะต้องช่วยกันทำ quiz ที่มีทั้งหมด สิบ คำถาม โดยทุกคนจะโดนเก็บมือถือจนเกลี้ยง ไม่สามารถกดค้นหาคำตอบจากอากูได้นะ งานนี้ต้องใช้สติและความจำล้วนๆ และในระหว่างทางที่เราเดินไปกำแพงเมือง เราก็ได้เจอกับใจแอน Carcassonne ซึ่งบอกเลยว่ามันใหญ่มากและน่าเล่นสุดๆ แต่อันนี้มันไม่ใช่หนึ่งใน challenge ที่เราต้องเล่นนะ แต่บอกเลยเดี๋ยวต้องกลับมาตรงนี้แน่นอน มาที่ฐานถัดไป Man the Wall ในฐานเนี้ยทีมเราจะต้องช่วยกันติดสติกเกอร์ ใช่แล้วฟังไม่ผิด ติดสติกเกอร์ โดยที่ทีมเราอ่ะจะมี meeple ตัวสีดำ โดยที่เราจะต้องเอาเทปสองหน้า ติดที่ขา meeple ทั้งสองข้างให้ครบทุกตัว แล้ววางเรียงบนท่อนไม้ที่ยาวสองเมตร จากนั้นก็ต้องรีบวิ่งเอาท่อนไม้อ่ะไปวางที่ขอบกำแพงเมือง ทีมไหนอ่ะจะทำเวลาได้เร็วที่สุด
Let's go, let's go, let's go.
ฐานถัดไป Axe Throwing หรือเรียกภาษาบ้านๆว่าปาขวานนั่นแหละ แต่ไม่ใช่ในชุดนี้นะ อันนี้แค่แต่งตัวเรียกความฮึกเหิมเฉยๆ
Oh, almost. Yeah.
ส่วนจิ๋วๆอย่างน้องอิงก็ปาดาวกระจายแทน
Attention. Parfait.
มาถึงฐานถัดไป Meeple Bowling ซึ่งจะมีรางโบว์ลิ่งยาวกว่า สิบ เมตร โดยที่ปลายทางจะมีเหล่ามีเปิลสีสันสดใสยืนหันข้าง เอาด้านผอมๆมารอรับลูกโบว์ลิ่งของเรา และสำหรับคนทั่วไปที่มาต่อคิวเล่น ถ้าทำคะแนนได้ตามเป้าได้ promo tile ด้วยนะ มาถึงฐานสุดท้ายกับ Carcassonne Exit Meeple ที่เขาลงทุน paint สีที่หน้ากล่องเกม Carcassonne ให้เป็นสีดำและเว้นช่องหน้าต่างเอาไว้เพื่อให้เหมือน meeple ติดอยู่ในคุกใต้ดิน แล้วเราอ่ะก็ต้องช่วยกันพาเขาหนีออกมา เกมจะเป็น role play ให้เราสวมบทบาทว่าตื่นขึ้นมาอยู่ในห้องมืดที่ไร้แสงสว่าง เราอยากจะออกจากห้องนี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เกมจะมีอิสระเหมือนเกม อาร์ พี จี ซึ่งมี Dungeon Master คอยดำเนินเรื่องและคอยตอบคำถามต่างๆ
Outside.
And are the mushrooms eatable or can you do something with it?
I love blue meeples. You can collect it.
Okay.
First
Collect the mushroom.
I think we collect the mushroom.
Yeah.
ต้องบอกว่าฐานเนี้ยเป็นเกมโปรดของใครหลายคน รวมถึงพี่เล็กและน้องอิงด้วย
The window.
Uh, a narrow uh, window is not.
Is there a material we can use because we can we can bring it or no?
No.
และในระหว่างเล่นคุณมอริสเจ้าของค่าย Hans im Gluck และคุณคราวส์เจอร์เนอร์นักออกแบบเกม Carcassonne ก็แวะมาทักทาย บอกเลยว่างานนี้มีเปิ้ลหมดหน้าตักไม่ว่า แต่เสียหน้าแพ้ไม่ได้ หลังจากจบภารกิจ สิบ ฐานก็ต้องมารอลุ้นกันแล้วล่ะ ว่าทีมคาตาเพาของเราจะได้คะแนนอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่ ส่วนน้องอิงอยากขอกลับไปแก้มือตัว Draw the Meeple อีกสักรอบ
Let's try how the eyes gonna be. One,
ยิ้ม One. It's okay.
And a smile.
และระหว่างทางเดินกลับ เราก็แวะซื้อของฝากรอบเมืองกันซะหน่อย กลับมาเก็บของที่โรงแรมก็อดใจไม่ได้ที่จะแกะโล่กระดาษที่เพิ่งซื้อมา ใครสนุกกว่ากันให้ทาย
นี่มันอัศวิน อัศวินละครใบ้
และก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยช่วง Award Ceremony ประกาศว่าทีมไหนได้คะแนนเยอะที่สุด
So, the winning team, ninety-four points. So just two more. So close. Gets to Bridges, Castle and Bazaars.
ผู้ชนะได้แก่ทีม Bridges Castle and Bazaar ซึ่งทำไปได้ถึง เก้าสิบสี่ คะแนน บอกเลยว่าเยอะมาก
So first, we have a little special prize for you.
And now I want my beautiful team to depart to uh, present some less beautiful meeple, but uh, they're still good. So we have some very special uh, locally. These are all from local artists. All the artists made them. They have also their card with them. So it's um, it's for you. You have to now the, the, the problem job to decide who gets one, uh, which. <laughs> So.
ซึ่งทาง Hans im Gluck ก็มีของรางวัลเซอร์ไพรส์ให้กับทีมที่ชนะทุกคน เป็น meeple ตัวใหญ่ที่paint สีโดย local artist คนละหนึ่งตัว ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมีลวดลายที่แตกต่างกัน บอกเลยว่าอิจฉามาก ส่วนทีม The Catapult ของเราได้ไป สี่สิบแปด คะแนน ห่างจากที่หนึ่งเกือบครึ่ง แต่อย่างน้อยก็ไม่กินบ๊วยแล้วกันเนาะ จบไปแล้วกับกิจกรรม Treasure Hunt และมื้อเย็นวันนี้เราจะทานบาร์บีคิวที่สวนของโรงแรม Hotel de la City กัน ซึ่งแน่นอนว่าคืนนี้มี game night ยาวๆ เล่นกันถึงเช้าอีกแน่นอน ส่วนตอนหน้าจะเป็นตอนสุดท้าย ซึ่งเราจะไปเก็บตกบรรยากาศรอบเมือง จะสนุกแค่ไหน รอติดตามชมนะคะ